แถบสถานะ ค่าประสบการณ์ 66/100 คุณสมบัติพื้นฐาน ค่าพลัง 10 ค่าคล่องแคล่ว 10 พละกำลัง 10 แจ้งเตือนจากระบบ ขอแสดงความยินดี คุณทำภารกิจใหม่สำเร็จ คุณได้รับค่าประสบการณ์บวก 50 ได้รับรางวัลพิเศษปลดล็อกทักษะสำรวจเลเวล 1 ในที่สุดก็ปลดล็อกทักษะแล้ว แจ้งเตือนจากระบบ โหมดต่อสู้ได้ถูกยกเลิกแล้ว นี่ควิน เขาไม่ตายใช่ไหม วางใจเถอะ ฉันไม่ได้มีความสามารถขนาดนั้นหรอก ฉันแค่อยากทำให้แน่ใจว่า เจ้านั่นจะไม่คิดมาหาเรื่องเราอีก นายถึงกับสู้กับเลเวล 2 ตรงๆเลยเหรอเนี่ย ทักษะสำรวจ หรือว่ามันจะสามารถมองเห็นจุดอ่อนของคนอื่นได้ ไหนขอลองดูหน่อยก็แล้วกัน ชื่อปีเตอร์ชาร์ก ค่าพลังชีวิต 3/5 เผ่าพันธุ์มนุษย์ กรุ๊ปเลือด A บวก ความสามารถไม่มี ไคแมน ค่าพลังชีวิต 1/8 เผ่าพันธุ์มนุษย์ กรุ๊ปเลือด B ลบ ความสามารถแปลงกาย ดูเหมือนว่ายังมีข้อมูลบางอย่างถูกซ่อนเอาไว้ อาจจะต้องมีระดับที่สูงขึ้นถึงจะมองเห็นมันได้ แต่ที่เห็นแม้กระทั่งกรุ๊ปเลือดได้ ก็นับว่าเป็นความสามารถสะดวกสบายสำหรับแวมไพร์แล้วจริงๆ ไม่รู้เหมือนกันว่าเลือดแต่ละกรุ๊ปจะมีรสชาติต่างกันไหม เฮ้ นี่เรากำลังคิดอะไรอยู่เนี่ย นี่มันบ้าไปแล้วจริงๆ นั่นมันเลือดเลยนะ เลือด เลือดอย่างนั้นเหรอ ควิน ควิน นี่นายยังโอเคอยู่ไหม ฉันว่าพวกเราควรรีบไปจากที่นี่ก่อนจะดีกว่า ก่อนที่คนอื่นจะสังเกตเห็น เฮ้ ได้ นายพูดถูก พวกเรารีบไปกันเถอะ บาดแผลของนายไม่เป็นอะไรจริงๆงั้นเหรอ อย่างน้อยก็ไปห้ามเลือดและฆ่าเชื้อก่อนจะดีกว่า ไม่เป็นไรหรอกน่า มันก็แค่แผลถลอกเอง ตอนนี้เลือดก็หยุดไหลแล้ว เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ ไม่มีอะไรหรอก ฉันว่าฉันไปห้องพยาบาลก่อนจะดีกว่า เกิดติดเชื้อขึ้นมาจะแย่เอาได้ นายกลับหอพักไปก่อนเถอะ เดี๋ยวฉันจะกลับตามไป งั้นฉันไปเป็นเพื่อนนายด้วยนะ ไม่ต้องไม่ต้อง ฉันไปเองได้นะ นายช่วยฉันดูหน่อยสิว่าวอร์เดนกลับไปถึงหรือยัง พวกเราสองคนพลัดหลงกันนะ ฉันกลัวเขาจะเป็นห่วง อ๋อ ก็ได้ก็ได้ นี่มันหายสนิทแล้วจริงๆด้วย แจ้งเตือนจากระบบ ค่าพลังชีวิต 10/10 ค่าพลังชีวิตของคุณได้รับการฟื้นฟูแล้ว แจ้งเตือนจากระบบ คุณรู้สึกหิวเพิ่มขึ้น ความหิวมิน่าล่ะ ถึงได้รู้สึกหิวขึ้นมา ดูเหมือนระบบนี้สามารถรักษาบาดแผลของฉันได้ด้วยอาหาร ที่นี่น่าจะมีของกินนะ หน้าประตูสนามฝึก สภาพยังดีอยู่ วันนี้พอแค่นี้ก่อนละกัน คนคนนั้น ไม่ใช่พวกที่ไม่มีพลังวิเศษหรอกเหรอ ทำไมเขาถึงมาที่สนามทดสอบอีกแล้วล่ะ หรือว่าอยากจะทดสอบพลังของตัวเองอีกครั้งงั้นเหรอ เริ่มการทดสอบความยากปกติ ดูท่าน่ายังจะไม่พอใจกับผลการทดสอบเมื่อกลางวันสินะ ถือว่ามีความมุ่งมั่นก้าวหน้าไม่น้อยเลยนะ ให้พี่สาวคนนี้ดูหน่อยสิว่า นายจะทำได้ถึงระดับไหน พละกำลัง 10 เป็นไปไม่ได้ นี่เขาอยู่แค่ระดับหนึ่งไม่ใช่งั้นเหรอ อีกอย่างไม่ใช่แค่พละกำลังเท่านั้น แต่ความคล่องตัวก็มีด้วย สิ้นสุดการทดสอบความคล่องตัว 10 สามารถจัดการเป้าหมายทั้งหมดได้ก่อนที่เสื้อจะตกถึงพื้นด้วยซ้ำ เขากำลังจงใจซ่อนความสามารถของตัวเองอยู่งั้นเหรอ ทำไมกันล่ะ
ดูจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ไอแอดสุดหล่อด้วยนะครับ